สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พี่บ่าวมาที่สนามบินร้อยเอ็ดนะครับ อ่าก็มีโอกาสมาดูถนนเส้นทาง สนามบิน นะครับจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ดสู่สนามบินร้อยเอ็ด นะครับ ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับในช่วงนี้ ถนนก็กำลังจะได้รับการพัฒนาให้เป็นถนนที่ใหญ่กว้างขึ้น มากกว่าเดิมนะครับ ระยะทางเส้นนี้ก็คือจากถนนเส้น หมายเลขสองศูนย์สี่สี่นะครับเข้ามาในสนามบิน นะครับนี่คือเส้นทาง เลาะ อยู่ที่สนามบินนะครับ สองข้างทางก็จะเป็น ป่าไม้นะครับ เป็นป่าไม้ ก็เป็นถนนที่ใช้เฉพาะผู้ที่จะ มาใช้ที่สนามบินนะครับ แต่ถนนบริเวณแห่งนี้ที่อยู่ตรงนี้จะไม่มีคนใช้เลย นะครับเป็นเส้นทางสำรอง นะครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นตัวสนามบินนะครับนี่สนามบิน ซึ่งทางด้านหน้าของสนามบินกำลังได้รับการปรับปรุง นะครับเป็นลานจอดรถแห่งใหม่ที่กว้างใหญ่เพิ่มขึ้น นะครับนี่คือ สถานที่เรียกว่าสนามบินร้อยเอ็ดนะครับ เส้นทางที่เข้ามาก็เป็นถนนสองเลนนะครับลาดยางสองเลน ที่ดูดีได้มาตรฐาน นะครับ นี่คือทางเข้าสนามบินเมืองร้อยเอ็ด นะครับ นะครับเป็นเส้นทางทางสองเลนแต่ถนนกว้างนะครับ มีไฟส่องสว่าง นะครับสองข้างทางก็จะเป็นป่าไม้ นะครับ ถ้าดูดีๆไม่เหมือนกับเส้นทางมาที่สนามบินเลยนะครับเป็นเส้นทางเหมือนกับ ไป ตามภูเขา นะครับแต่ความเป็นจริงก็คือทางเข้าสู่สนามบิน นะครับถือว่าเป็น สนามบินยุคใหม่นะครับที่ มาตั้งอยู่ห่างจากชุมชนมากๆนะครับ ห่างจากตัวเมืองร้อยเอ็ดประมาณสิบเก้ากิโลเมตร นะครับสิบเก้ากิโลเมตร แล้วห่างจากชุมชนก็ประมาณ ห้ากิโลเมตรนะครับตอนนี้พี่บ่าวก็เข้ามานะครับ ก็ระยะทางประมาณห้ากิโลเมตร นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเตรียม ตัว เพื่อที่จะขยาย สนามบินในโอกาสข้างหน้านะครับจึงต้องมาอยู่ที่ สถานที่ที่ห่างจากชุมชนมากๆนะครับ ถ้าคนไม่รู้ก็แทบจะไม่รู้เลยว่าสนามบินของเราอยู่ตรงนี้นะครับที่สนามบินก็มีเที่ยวบิน เช้าเที่ยงค่ำนะครับ อยู่สามช่วงมีสายการบิน แอร์เอเชียกับนกแอร์นะครับแต่ตอนนี้นกแอร์ก็หยุดไปตั้งแต่ช่วงโควิดเข้ามานะครับตอนนี้ก็ ใช้บินก็คือ แอร์เอเชียนะครับสายการบินเดียวแต่ก็มีผู้โดยสารนะครับ เต็มทุกรอบ ทุกวัน นะครับ นะครับนี่คือเส้นทางเข้าสู่สนามบินเมืองร้อยเอ็ดนะครับไม่มีชื่อถนน นะครับไม่มีหมายเลขของถนนแต่ถนนข้างหน้าก็จะเป็นสองศูนย์สี่สี่นะครับ เส้นทาง ร้อยเอ็ดสู่อำเภอโพนทองหรือจังหวัดมุกดาหาร นะครับ สองสี่สี่เป็นถนน ทางหลวงจังหวัดนะครับที่ได้มาตรฐาน นะครับเป็นเส้นทางหนึ่งสู่อินโดจีนนะครับ พี่บ่าวก็จะเลือกเข้าสู่ตัวเมืองร้อยเอ็ดนะครับโดยการเลี้ยวขวา นี่คือเส้นทางเข้าสู่สนามบินร้อยเอ็ดนะครับ โอเคนะครับได้มารีวิวให้ทุกท่านได้ ดูได้ทราบนะครับ ถ้าท่านจะมาสนามบินร้อยเอ็ดท่านจะต้องถ้าออกจากร้อยเอ็ดต้องออกมาเส้นทาง โพนทอง นะครับ เส้นทางโพนทองออกมาประมาณสัก สิบสามสิบสี่กิโลนะครับก็จะมีทางเลี้ยวที่ตรงที่ไฟแดง นะครับก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่สนามบินอีกประมาณห้ากิโลนะครับก็ประมาณนี้ นะครับก็มารีวิวให้ทุกท่านได้ทราบกันได้ดูกันนะครับ บางทีหลายท่านอาจจะยังไม่เคยมานะครับก็วันนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณที่กดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับให้กำลังใจสำหรับ ช่องของบ่าวสวนจิก channel นะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ